สวัสดีครับทุกคน เคยไหมที่เห็นข้อความเจ๋งๆ ในรูปภาพ แล้วอยากจะคัดลอกมาเก็บไว้ แต่ต้องมานั่งพิมพ์เองให้เสียเวลา วันนี้เรามีตัวช่วยสุดล้ำจาก iPhone มาแนะนำให้รู้จัก นั่นก็คือฟีเจอร์ Live Text ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะเลย รู้ไหมครับว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ iPhone XS และ iPhone XR เป็นต้นไป สามารถอ่านและคัดลอกข้อความจากรูปภาพได้ทันที แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทาง เมนูอาหาร หรือแม้แต่ตัวหนังสือบนเสื้อผ้า แค่เปิดแอปกล้อง แล้วเล็งไปที่ข้อความนั้นๆ คุณจะเห็นกรอบสีเหลือง ปรากฏขึ้นมารอบๆตัวอักษร ที่เราสามารถเลือกคัดลอกแปลหรือค้นหาได้เลย แค่แตะที่กรอบนั้นแล้วเลือกคำสั่งที่ต้องการ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก อยากจะลองใช้ฟีเจอร์นี้ใช่ไหมครับ ง่ายมากๆเลย แค่เปิดแอปกล้องถ่ายรูป แล้วจับภาพไปที่วัตถุที่มีข้อความปรากฏ เมื่อกล้องจับข้อความได้แล้ว สังเกตที่มุมขวาล่างจะมีไอคอนรูปสี่เหลี่ยมพร้อมตัวอักษร AA ขึ้นมา ให้แตะที่ไอคอนนั้น ข้อความทั้งหมดในภาพก็จะถูกไฮไลท์ขึ้นมาให้เราเลือกคัดลอก หรือจะแตะที่ข้อความที่ต้องการโดยตรง แล้วเลือกคัดลอก แปล หรือค้นหาก็ได้ จะเอาไปแปะลงในโน้ต หรือแชร์ให้เพื่อนก็สะดวกสุดๆ ลองนึกภาพเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเจอเมนูอาหารที่เป็นภาษาท้องถิ่นที่เราไม่เข้าใจ แทนที่จะต้องใช้แอปแปลภาษาแยกต่างหาก แค่ใช้ Live Text ถ่ายรูปเมนู แล้วก็เลือกแปลได้ทันที หรือเวลาเจอสูตรขนมในนิตยสาร แล้วอยากจะเซฟไว้ ก็แค่ถ่ายรูปแล้วคัดลอกข้อความมาเก็บไว้ในโน้ตของเรา ประหยัดเวลาได้เยอะจริง ๆ ครับ ประโยชน์ของ Live Text นั้นมีมากมาย ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลจากรูปภาพได้รวดเร็วขึ้นมาก ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่ ช่วยให้การเรียน การทำงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียว สรุปง่ายๆ คือ Live Text คือฟีเจอร์อัจฉริยะบน iPhone ที่ทำให้เราสามารถโต้ตอบกับข้อความในรูปภาพได้อย่างง่ายดายทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สนุกขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วคุณจะติดใจ